วันนี้มาลองขับไทเทเนียมครับนี่ครับอยู่กับพี่ ชื่ออะไรพี่
อ้นครับอ้นฟอร์ดสุรินทร์อ้น
ฮะ อ้น
ครับผม
พี่อ้นฟอร์ดสุรินทร์ครับวันนี้ผมอยู่ฟอร์ดสุรินทร์นะครับเนี่ย อ่ะคันนี้รุ่นไหนพี่
อ่าไทเทเนียมสี่คูณสี่ครับ
ไทเทเนียมสี่คูณสี่
ใช่เป็นตัวท็อปเลย
ตัวตัวตัวท็อปสุดแล้ว
อ่าท็อปมันจะเป็นตัว อ่ามีเอเวอเรสต์ Wildtrak อีกรอบตัวหนึ่งครับครับ
อ๋อ
แล้วก็ตัวแพลทินัมอีกสองตัว
อ๋อ
เอานี้แหละ
อันนี้แพลตินัมเนาะ
อันนี้เป็นไทเทเนียม
เอานี่แหละ
อ๋อนี่ไทเทเนียม
ไทเทเนียมสี่คูณสี่
เหมือนกันเลยหน้าเหมือนกัน
สี่คูณสี่
ใช่
เครื่องเท่าไหร่ครับ
เครื่องอ่าสองพันสองร้อยสิบแรงม้า
สองพันสองร้อยสิบแรงม้า
สองจุดศูนย์
สองจุดศูนย์
อ่าสองร้อยสิบแรงม้า
อืม
เกียร์ไฟฟ้าสิบ speed
เกียร์ไฟฟ้าครับเดี๋ยวให้ดูนะครับอันนี้เป็นเกียร์ไฟฟ้าสิบ speed เนาะ
แป๊บเดียวเปลี่ยนเลย
ใช่
แล้วนี้เป็น four wheel
อ่าเป็นระบบ four กับเคลื่อนสี่ล้อ
อืมอันนี้ให้มา
เบรกมือไฟฟ้า
เบรกมือไฟฟ้า
ครับ
ดึงขึ้นไหม
ดึงว่าเวลาเราเบรกเราจะดึงขึ้นปุ๊บมันก็จะขึ้นที่หน้าจอให้
อ่า อ๋อนี่นี่นี่
ใช่ ครับเวลาเราจะ
ขึ้นหน้าจอ
อ่าเวลาเราจะปลดเราก็
อ่ะ
อ่าแตะสตาร์ทแล้วก็แตะที่คันเร่งระบบเบรกมันจะปลดเองอัตโนมัติ
มันปลดเองบ่
ใช่ฮะ
แล้วถ้าถ้าตอนนี้ล่ะ
อันนี้ยังอันนี้ยังขึ้นอยู่
ตอนนี้ ขึ้นอยู่
ใช่
ถ้าเราจะขับอ่ะ
อ่าเราขับเราแตะคันเร่งเบรกก็จะปลดเอง
เหยียบเลย
อ่าต้องต้องมานี่ก่อน
ฮะ อ๋อต้องต้องเข้าเกียร์ก่อน
อ่าเข้าเกียร์ก่อน อ่าเนี่ย
ตัวดี
ใช่ แตะคันเร่งอ่าแตะคันเร่ง
ปล่อย อ๋อมันปลดเองเลย
อ่าปลดเองเลยใช่
โอ้ เราปกติเราขับเราใส่ตัวดีใช่ไหมครับ
ใช่ฮะตัวดี
ดูใน YouTube ได้
อืม
ชัดว่า ดูในเพจมันชัด
สองจุดศูนย์บ่
ใช่ แบบหมดเลยไหม
ประมาณนี้เลย
คราวนี้แล้วก็ถอยก็ได้ฮะถอยออกไปช่องหนึ่ง
แบบ ลองธรรมดา นี่ไว้แท็กเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นคอยสปริงได้ไหม
ระวังรถ
ถอยนี่นะ
อ่ะถอย
อ่ะมาดูเกียร์ถอย
ลองอะไร
ต้องบีบก่อนบ่
โอ้
อ๋อบีบข้างหน้าใช่ไหม
อ่าดึงอ่าตัว
ดูไป
R จะขึ้น
อ๋อมันจะขึ้นหมดเลยครับนี่
ใช่
ตัวนี้มีระบบช่วยถอยไหม
มีมีฮะ
นี่มี
อืมนี่ครับ โอ้กล้องชัดมากเลยอะ ดู
ชัดแจ๋วเลยแจ๋ว
ชัดเนาะ
ลองผมตอนนี้มีปัญหาอยู่จอฟ้าพี่
อืม
อืม
ยังไงได้ไหม เอาไปเช็คแป๊บเดียวจอฟ้าอีกแล้วไหม
อืม
อืม ปึ๊บ โอ้นิ่มอันนี้ standard ป่ะพี่ ตัวนี้ standard เลยใช่ไหม
อ่าถ้าพูดเป็นตัวกลางๆฮะ
อ๋อ
ถ้าตัว standard ตัวเริ่มต้นเราจะเป็นรุ่น Trend
ไม่ไม่พูดถึงระบบ
เดิม
เดิมๆไหมเนี่ย
จากโรงงานพวกนี้เดิมๆครับอันนี้เดิมๆจากโรงงานเลยฮะ
โช้คอะไรโรงงานหมดเลย อ่าอ่านี่เดิมๆเลยเนาะ
ใช่ฮะ
ยังไม่ได้ปรับแต่งอะไรเนาะ
ใช่ครับครับ
มันโหดไปหมด สวยวิ่ง นิ่ม
นิ่ม
ดีด้วย มา
ครั้งแรกแล้วเนี่ยได้ขับเนี่ย ไปทางไหนพี่
นี่นะ อ้วนๆกับผมเฮ้ยขายเลย
ไปแล้วค่อย
เดี๋ยวไม่มีอะไรเป็นไต
เลี้ยวซ้ายแล้วค่อยยูเทิร์นกลับมา
ไหน
ไปไปตรงก่อนนะไปไปตรงก่อน
ซ้ายเนี่ย อ๋อตรงไป
อ่าเลี้ยวซ้ายตรงไฟแดง ถ้าเราไม่คาด belt คู่หน้าก็จะเตือน
อืม
ตลอด
อ๋อมัน มัน มันก็วิ่งดีนะ รอบมันทดดีมากเลย
โอเค
โอ้ นิ่มดีอยู่ โอ้
พี่อะไรพี่อ้น
ครับอ้นครับ
อ้นฟอร์ด
อันนี้ ตอนนี้ผมขับระบบอะไรพี่นี่ กัน อ่า วิ่งในเลนไหม
อ่าถ้านี่มันมันอยู่ในเลน ถ้าเราออกนอกเลนเราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยว มันจะหน่วง
เออ
สังเกตพวงมาลัยมันมันเหมือนไม่ให้เราออกนอกเลน
อืม
มันจะแข็งแข็ง อ่าตัว lane keeping
มันต้องกดในด้านออกล็อกเลน
อ่า
อันนี้นี่มีระบบล็อกอยู่ในเลนใช่ไหมนี่
ครับผม
อ่ะลองดูดิ
ล็อกเลนอยู่ข้างพวงมาลัยเลยก็ได้
ลองดูให้พวงมาลัยหน่วงหน่วงเนาะ
อ๋อ อ๋อเออเออเออมันหน่วงให้มันนี่คืน
ครับ
อืม
โอ้ยอยากเปลี่ยนเป็น
อะไรเงี้ยมัน
อืม
บางทียังอ่ะอย่างบองบอกเราบางทีในแต่แง่โทรศัพท์ลูกค้าน้องเทินแย่ตัวนี้ช่วยเยอะ
อืมอืม
บางทียังรถอ่ะออกนอกเลนตัวนี้มันสัมผัสได้ก่อน
อ๋อ ครับ ครับ อืม นี่เขาท่าเลยระบบ ระบบความปลอดภัยเนาะ
ครับผม
นิ่ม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 
ขับสบายไกลๆ
นิ่มนิ่มเลย
ที่สุดแล้วก็กัน
เดี๋ยวรถผมหมดงวดก่อนนะ
กันเสียงรบกวนจากด้านนอกเสียงลมมาตัวนี้ดี
จะประจักษ์
อืม
กว่าทุกแบรนด์
อืม
เงียบ
เป็นไงนั่งสบายไหมข้างหลัง
สบายสบาย นิ่มมาก นี่ไม่ได้ย้อนนิ่มจริงๆครับ
นิ่มอยู่ ก็เหยียบก็โอเคอยู่นะ ทดมันก็ทดเกียร์ลงมาให้ พุ่งดีอยู่นะ
ตาทดดี
นี่ผมลองกดดูนะ
อ่ะลองเลย
โอ้ ถือว่าทดให้ดีมากเลยอุ้ยดึงดึงดึง ดึงไปอยู่เลนนู้นเมื่อกี้
รถวะ
โอ้ พุ่งดีอยู่พี่ ก็ท่าอยู่ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆเนาะ อ่ะ
อ่ะลองดูระบบ
กี่ กี่เม็ดนี่ ระยะกี่เม็ดเตือนนี่ เอาดูนะ
มันจะอันนี้เรือใกล้อีกปุ๊บมันจะร้องอีกสักนิดหนึ่ง อ่าขึ้นแดงละ
ขึ้นแดงแล้วนี่
อ่า
มีช่องแอร์ก็มีครับเจียว
ยังไม่เตือน
นั่งเตือน
ไม่กล้าจี้ใกล้หรอกหินหินหิน
หัว
นู่นนะ
อ่า
หินกระเด็นเนี่ย
อืม มันทดเกียร์ให้ดีมากเลยนะ จังหวะเหยียบเร่ง speed อ่ะ ผมจะเหยียบดูนะ เจ็ดสิบสี่เอา กดเลยครับโอ้ โอ้ โอ้ไม่ช้านะ ขึ้นเร็วอยู่นะ
ได้ดังใจครับ
อืม
จังหวะเร่งรีบต้องเดินทาง
ตีโค้ง ร้อยกว่าครับ นิ่ง เว้ย ร้อยยี่สิบสี่ทำไมมันเหมือนวิ่ง
เหมือนเหมือนไม่ถึงเนาะ
โอ้ อืม
เรามองจากข้างนอกเหมือนไม่ถึง
ครับ
เหมือนช้า
แล้วแล้วเก็บเสียงได้ดีมาก
อ่า อ่า
เก็บเสียงได้ดี นี่ฟอร์ดสุรินทร์มีรถ มีรถให้ขับนะครับมีรถ test drive ตัวนี้ไทเทเนียมนะพี่เนาะ
ครับไทเทเนียมสี่คูณสี่
โฟวิน ไอ อะไรนะเอเวอเรสต์ล่ะ ไออะไรนะเอเวอเรสต์เหรอ
ไอเอเวอเรสต์ตัวนี้
อีกอีกคันอะไรนะ
เอเวอเรสต์ Wildtrak
เออ Wildtrak Wildtrak
Wildtrak อ่า
สี่คูณสี่เหมือนกันใช่ไหม
สี่คูณสี่เหมือนกัน
อ๋อ
Wildtrak มันจะ เอาระหว่างตัว
อะไรพวงมาลัย
สี่ประตู Wildtrak กับเอเวอเรสต์เหมือนมาสองตัวนี้มา
อืม อืม
mix กันมารวมกัน
อ๋อ
หน้ามันออกจะดุดุเหมือนเหมือนกระบะ
ครับ
Wildtrak อ่าครับผม
ครับ อ๋อหน้ามันต่างกันใช่ไหม
ใช่ฮะมันจะดุดุดุกว่านิดหนึ่ง
อ๋อ ครับ
นี่ก็จะมีกล้อง กล้องสามร้อยหกสิบองศา
อืม
หน้า ด้านข้าง
อืม
เราเลือกได้บางทีพื้นที่แคบๆเราอยากเช็คดูว่าเป็นแบบไหน
ครับ อืม
เลือกได้หมด ข้างหลังตัวรถเรา
อืม นี่มี wireless charge เนาะ
ครับผม
ตรงนี้ ตัวไหนกดอยู่ในเลนพี่ตัวไหนตัวนี้อ่ะ
อันนี้ตัวตัว stop and go ที่เราวิ่งเมื่อกี้ถ้าอยู่ในเลน
อ๋อ
ตัวนี้
อ๋อนี่อยู่ในเลน
ใช่
หายแล้วนะ
อ่าเรากดรอ
อ่าเดี๋ยวผมจะกดดูอีก น่านมาแล้วนั่นอืม ตัวนี้
Stop and go เหมือนเราอ่าระยะห่าง
คือระยะ ปึ๊บ ไหนมันขึ้นตรงไหน
ตัวฟ้าฟ้า ตาเลขศูนย์ตัวฟ้าฟ้า
อืม จังหวะออกตัวครับ โอ้ ทดให้ดีมากเลยดู โอ้โห โอ้ อืม เหยียบพุ่งดีครับ นิ่มนิ่ม เบรกเลย
อันนี้เหลือกล้องหน้า
ครับ
ไอ้ไอ้กล้องหลังแล้วก็กล้องสามร้อยหกสิบองศา
อืม
อันนี้จะเป็นกล้องบันทึก
อืม นี่อะไรนี่ นี่นี่นี่
นี่ก็จะเป็นโหมด อันนี้ตัว อ่ากันการลื่นถลาย
อืม
อ่าอันนี้ถ้าเราปิดนี้เราเหมือนปิดระบบ
นี่มันขึ้นอยู่แล้ว อ่า
อ่าอันนี้เราเปิดระบบไว้
อืม
อัตโนมัติ เวลาขับขับไปบางทีถนนลื่นอะไรเงี้ย
ครับ
ตัวระบบนี้มันก็ทำงานอัตโนมัติเอง
อืม
อ่าเซ็นเซอร์มันจะทำงานเองอัตโนมัติ
อืม
มีไฟตรงนี้เลย
ไหนเปิดไฟดูหน่อยนะพี่ในไฟนี้มันสว่างสีอะไร ไฟอ่ะ
ไม่ชัด
อ๋อ ยังไม่ได้เปิดไม่ใช่เหรอ ต้องเปิดไฟก่อนไหม
ถ้าถ้ามันไฟออโต้แล้วถ้ากลางคืนมันจะชัดกว่า
อ๋อ ไฟมันยังติดอยู่บ่
มันไม่มีหรอกพี่มันไม่ชัดหรอก
เป็นไงครับ
โอ้เริ่ม
นั่ง
จะหลับแล้วเมื่อกี้น่ะ
ฮะ
สบาย
สบาย
อยากได้อยู่ แต่เอาอันนั้นให้รอดก่อน
สรุป ไหน
กดเลยตัวนั้น
นี่วะ อ๋อ อ๋อ มันมีข้างหลังอยู่ดิ
อันนี้ได้ได้แค่นี้อันนี้เลื่อนมาอันนี้ก็จะอยู่ตรงนี้
ฮะ ไหน เลื่อนตรงไหนอีก
ถ้าถ้ากดอันนี้อีกเนาะ อันนี้ยกขึ้น
อ๋อ
แค่นี้
อ่า
อ่า
หืม ไม่ อันนี้มันไปสุดได้ไหม ผมว่าได้นะ เนี่ย เนี่ย นี่ไง อยู่ตรงนี้ นี่
อันนั้นอ่ะสุดสุด ได้แต่ตัวนี้มันหมดแค่นี้
โอ
อ่าอันสุดแค่นั้นแต่ตัวกระจกเนี่ยมันได้แค่นี้แหละ
้ นี่ อ๋อ
อ่า
เอาแล้วปิดยังไงนี่ ปิดกระจก
จบอันนี้
อืม
มันสองจังหวะ
ครับ อืม พวงมาลัยไฟฟ้า เหยียบพุ่งดีอยู่นะ
อัตราเร่ง
ครับ
ได้ดังใจ
อืม พุ่งดี อันนี้โฟวิน
ครับ จะขึ้นนี่ให้
อ๋อ มันกดตัวนี้ใช่ไหม
อันนี้เราเราเลือกโหมดการขับขี่ได้
อืม
มันจะขึ้นข้างหน้าเดี๋ยวผมหมุนให้ดู
อืมอืม
อันนี้โหมดลากพ่วงเพื่อบางทีบางเมียนเทเลอร์เนาะลากโอฟเรียงแจ
อ๋อลากพ่วง อืมอืมอืม อ่า
ถนนลื่น
นอนลื่น อ๋อ
อ่าแค่เพลงบอเพลงถนน
อันนี้
โคลนร่องอ่า
โคลน อืม
ดินทราย
โอ้
เราเลือกได้ สี่โหมดแบบ
สี่โหมด
อืม
โอ้โห
โหมดประหยัด
อืม
นี่โหมดประหยัดกรณีรถติดหรือเราขับขับช้า
ครับ
ในปกติที่เราใช้
ปกติ
อ่านี่เราขับปกติ
อันนี้คือขับสองเนาะ
อันนี้บัตรครับ
ปกติ
ประหยัด
ประหยัด อ๋อ มีโหมดประหยัดด้วย
อ่า ประหยัดครับมันเราขับชมวิวอะไรเงี้ยครับ
มีลากพ่วง
พ่วงถนนลื่น
อืม
ทราย มีอยู่หกโหมด
ตรงนี้นะครับ หมุนนี่เนาะ
ครับ
โอ้โห จัด โอเค วันนี้ได้ทดสอบขับ thaitanium เนาะพี่เนาะ
ครับผม
thaitanium ครับ กับพี่อ้นเนาะ
ครับโอนฟอร์ดครับ
อ้นฟอร์ดสุรินทร์ครับ นี่ โอเคครับ ขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับผม
ครับ